ค่ะเพื่อนวันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ อันนี้ทอดปลานิลค่ะ นะคะออยจะทำแกงส้มนะคะ แต่ออยไม่เป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาสดนะคะ ก็คือแบบว่า ถ้าเอาไปแบบเอาไปต้มอะไรเงี้ยออยจะไม่กินนะคะ ถ้าเอาไปทอดแล้วไปแกงส้มโอเคค่ะออยกินอยู่นะคะ ค่อนข้างเลื่อนมากนิดนึงวันนี้ก็จะแกงส้มนะคะ แกงส้มผักรวม ก็จะมีมะละกอ ถั่วฝักยาวนะคะ ผักบุ้งค่ะ นะคะ อันนี้พริกแกง แล้วเราจะ อันนี้จะใส่แทนปลากระป๋อง แกงส้มปลากระป๋องนะคะ มาค่ะ มาตำ พริกกันค่ะเพื่อนเสียงดังนิดนึงนะคะ ตำพริกแกง เมนูนี้สาวการเอามานะคะ สาวการขอมา จะลดนิดนึงนะคะ ครับ ขอบคุณครับ ตามเดียว อันนี้จะเป็นปลานะคะ ที่ออยมาจับปลาแล้วค่ะ ก็จะพอโอ้ย เหลืองนะคะ ดูหน้าตาพริกแกงของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะหอมกระชายนะคะ เราก็จะแกงส้มแบบภาคกลางนะคะ ใส่กะปินิดนึงค่ะ พริกเสร็จแล้วนะคะ พริกละเอียดแล้วนะคะ ออยก็จะใส่ ปลากระป๋องลงไปนะคะ เอาเป็นเนื้อค่ะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำก็จะไว้ให้แมวนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ สไตล์คุณออยนะคะ <laughs> ออยไม่เล่นเยอะค่ะกับการกินนะคะ กินอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องกิน ปลาแซลมอน ปลายี่สกปลาอะไรพวกนี้นะปลากระป๋องก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ พอแล้วค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมาทอดปลากันนะ ดูปลาค่ะ เราจะทอดให้เขากรอบนะคะ กรอบๆนะคะ ร้องทำไมนี่นี่ค่ะคุณดำเอาสักทีนึงก่อนนี่ ร้องทำไมเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหม้อแกงส้มกันดีกว่าค่ะอ้าวขากล้อง นะคะ เดี๋ยวหยิบหม้อกันค่ะแป๊บนึงนะคะ พริกแกงเราได้ที่แล้วค่ะ นะคะ ปลาแล้วก็ได้ที่แล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้น้ำแกงส้มของเรานะคะ โอ้ย คุณแมลงวันก็เยอะมากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พริกแกงของเรานะคะ นี่ค่ะพริกแกงส้มนะคะอุ้ย นะคะพริกแกงส้มค่ะ น้ำเยอะไปไหม เดี๋ยว กลัวน้ำจะเยอะไปนะเอาน้ำออกหน่อยค่ะเพื่อน นี่ ให้เหลือหน่อยเดียว นะคะ นี่ จะเอาพริกแกงลงไปละลายเลย ค่ะ น้ำพริกแกงของเราค่ะน้ำพริกแกงส้มนะคะ อุ้ย แรงวันก็เยอะมากอันนี้ผัก นะคะ มะละกอค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่มะละกอลงไปก่อนนะคะ ผักบุ้งที่หลังเนาะ ใส่เกลือลงไปสักนิดนึง นะคะ ไม่ต้องตวงค่ะเพื่อนๆ สูตรไม่แน่นอนนะคะ ทำไปกินไปสไตล์ยายออยค่ะ <laughs> ผงนัวค่ะใส่ไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำปลาร้ากันนะคะเพื่อนๆ น้ำปลาร้าก็มี2ยี่ห้อนะคะอันนี้อะไร อันนี้ก็อร่อยดีนะคะน้ำปลาร้านี่ อันนี้ของ คุณหม่ำนะคะ ปลาร้าหม่ำค่ะอร่อยค่ะ นะคะเดี๋ยวออยจะใส่น้ำปลาร้าหม่ำเนาะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ กินข้าวหรือยัง นะคะ น้ำก็ จะออกสีดำๆนิดนึง นะคะ แซ่บค่ะใส่มะขามลงไปเลยค่ะ ใส่มะละกอไปก่อนนะคะเพราะว่ามะกอก็ สุกยากนิดนึง ใส่มะละกอลงไป นะคะ นี่ค่ะ ใส่มะละกอ นี่เราก็รอเวลานะคะ ลูกสมุนค่ะได้กลิ่นปลานะคะร้องกัน เก็บของกันค่ะ ก็จะรกนิดๆนะคะ เพราะยังไม่ได้เก็บร้าน แกงส้มของเราก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ก็จะให้มะละกอเปื่อยนิดนึง เนาะ เราค่อยใส่พวก กาวดักแมลงวันค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อน เบาไฟนิดนึงค่ะ นะคะแป๊บนึงนะคะ ลูกค้ามา
ได้หอม
แกงส้มปลากระป๋องจ้า <laughs> ยายเคยกินไหม
เคยกิน ยาเส้น
นั่นละจ้า ก็แกงส้มมะละกอถั่วอะไรเงี้ย ปลาก็ปูตา ดำนาเหรอ ทำนาเนี่ยทำนา เอออันนี้แมว ขี้มอดนี่ไม่ได้ขี้ฝุ่น มอดมันเยอะ นะคะ เอาฝาเนี่ย
ซองเท่าไรนี่
อันนี้15 บาท ว้าวของตา ตา ค่ะ เพิ่งมาส่งใหม่
5 บาทตอนนั้น
5 บาทเพิ่งมาส่งใหม่ๆเลย อร่อยอยู่
หน้าไม่มียาอันนี้เลย
ฮะ อันนี้แหละมันมาเรียนมากเลย
อ่า สิบบาทไปเลยจ้ะ
5 บาทใส่ถุงก่อน อันนี้สองอันเนี้ย
อืม
40 25
นับเรียนมาอย่างดี
นับเรียนเลยนะ
<laughs> อ่า นับเรียนเลย
ตาบอกยังไม่ได้ไปเบิกตังค์คนแก่เลย
เออ ไปเบิกไปอยู่นี่แหละ
ไม่มีก็มาเอาไปก่อนได้ยาย มีค่อยมาให้หนูก็ได้
ไปตามก้นปลาทูเจียวผัก
อ๋อเจียวผัก ป่นประตู
เออ เติมนะ กันแล้วกินกันแล้ว แล้ว กันแล้ว เออ แล้ว อันนี้ไม่ให้ chú cha thành leo chú จะจับไว้ฮะ
นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะมะละกอก็เริ่มสุก นี่ค่ะ มะละกอเราก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ ถั่วล้างแล้วนะคะใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็ล้างแล้วนะคะใส่เลยค่ะ ใส่ผักบุ้ง นี่เราก็รอนะคะ รอให้เดือดอีกรอบหนึ่ง เปรี้ยวแค่นี้ดีกว่านะออยเป็นคนชอบกินเปรี้ยวแต่เดี๋ยวออยใส่ต่างหากดีกว่าแยกใส่ บางคนก็ไม่กินเปรี้ยวค่ะ อย่างเงี้ย ออยก็จะทำแบบรสชาติปานกลางนะคะรสชาติกลางๆค่ะเดี๋ยว ออกรอเดือดนิดนึงนะคะ นะคะ พอเราจะกินเราก็ เอาปลาใส่ถ้วยค่ะเดี๋ยวออยเอาปลาใส่จานไว้ก่อน เนาะของยังไม่ได้ล้างนะคะเต็ม เอาปลาใส่ อันนี้ไว้ก่อนนะคะอับไว้ ใส่ไว้ก่อน เวลาออยจะกินแล้วก็ ตักแกงส้มมะระใส่เอาปลาใส่จานนะคะ จะใส่ถ้วยละชิ้นหรือถ้วยละ2ชิ้นก็ได้ค่ะแล้วก็ตัก แกงส้มราดนะคะ ผักเราก็เดือดแล้วนะคะ แล้วถ้าใครแบบอยากให้น้ำแกงส้มเข้ากับเนื้อปลานะคะที่ทอดไว้นะคะ ให้เราเอาใส่ไปตอนนี้ได้เลยนะคะ น้ำแกงส้มจะซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะจะทำให้ รสชาติอร่อยเข้าไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่มีใครสอนนะคะเรื่องทำกับข้าวเราเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะ หัดพักลักจำค่ะ เห็นอะไรนิดหน่อยเราก็จะดูนะคะ เราเป็นคนที่ชอบทำกับข้าว อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ค่ะแต่ออยว่า ออยทำเองกินเองค่ะโอเคค่ะ <laughs> อร่อย รอให้ผักบุ้งกับถั่วนะคะเปื่อยนิดนึงนะคะ ให้เขาไปเปื่อยแล้วกินแล้วมันจะ แซ่บค่ะนะคะออยว่าออยเอา ออยว่าออยเอา ปลาใส่เลยดีกว่านะ นี่ค่ะเพื่อนๆใส่เลยค่ะ นะคะ แซ่บหลายค่ะ รำคาญลูกสมุนเลยค่ะได้กินปลาแล้วก็ร้องกัน นะคะกดให้จมเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะดับ ไฟแล้วนะคะ นี่ก็คือแกงส้มนะคะ พอละค่ะดับไฟเลยอันนี้ก็จะ แป๊บนะคะ อันนี้ก็จะได้แกงส้มนะคะแกงส้มผักรวมค่ะนะคะ ใช้ปลากระป๋องโขกน้ำแกงนะคะ ใช้ปลานิลทอด แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะ กินง่ายๆสไตล์ยายออยนะคะ <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าออย จะหาเมนูใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ